สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้มาอยู่วัดปู่วัดป่าสว่างเนาะค่ะพี่น้องมาติดตามแนวทางหลังจากที่เขามาหลายงวดเนาะค่ะแอดก็ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะไปรับชมรับฟังจากปู่วัดป่าสว่างเลยค่ะ ไปรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
เส้นปูสีขาว
ผูกแขนให้โชคให้ลาภให้อยู่ดีมีแห้งก่อนค่อยเอา
สามเส้นบ่
ค่ะเอาสามเส้น
แนวทาง
เขาเด้
ตัวเดียวกันเลย
เขาโตบอกว่าเท่าได้พอแล้วมาให้ซื้อ
ปูให้เส้นเดียวพ่อ
หน่อยว่าสิซื้อมาแดง้
โอ นี่นี่นี่โอ้เรื่องตัวเดียวกันกับหนูเลยแม่
ไปซัก
ค่ะ
แม่
ฮะ
ว่าสิซื้อตัวนี้
มันก็มักลิงมักไล่เนาะ
โอ้ตัวเดียวกันเลยตัวนี้
มอเตอร์ซักนี่ล่ะปู
หาศูนย์หนูซื้อแล้วเด้
บ่เก็บบ่นะ
บอก
ค่ะ
บ่ค่ะ
อ้าวอีนายก็ตัวเดียวกันเลย
เข็มหน่อยๆนึง
บ่
หนูซื้อแล้วเด้แม่หาศูนย์
เข็มหน่อยก็เข็มฉีดยาแม่ปู
ตัวเดียวกันเลยเนาะนั่งเนาะ
จ้า แม่หาศูนย์หนูก็สิซื้อทะเบียนรถหนู
อืม
ทะเบียนรถมอไซค์ไหม
นั่นโอ้ตัวเดียวกันเลยหน่อยหน่อย โอเคเลยโอเคเลย เขียนให้ทุกคนตัวมานำกัน
บ่เก็บถ้าเข็มน้อยๆบ่เก็บหรอกมันคันเนาะ
แม่นค่ะคือหมดกัดนี่แม่ปู
ยับๆเลย เออคือหมดกันน้อยๆโอ้งามตัวละสร้างเลยครับเด้อ
ค่ะ ซักอยู่อุดรปู
ปูบ่ซักบ่ค่ะ
อ๋อ บ่
ปูนั่นเด้บ่ซัก
ว่าปูบ่ซักให้บ่ค่ะปู
เฮ็ดบ่เป็น
เอานี่เลข
โอ้แม่เพิ่นแจกเลข
โอ้
แจกรางวัล
อายุมึงเท่าไหร่กัน
เอ้า
27 ปีนี่ปูที่ 20นี่แม่ปู
เอ้าตัวเดียวกัน อีพ่อตัว
27 ป่ะ
ค่ะก็ยังว่าตัว
เดียวกัน
ที่
เดียวกัน
เท่าไหร่อะครับ
วันที่ 20สิฮอดนี่ค่ะเต็ม
อืม
เอาเลขสร้างว่าน
27
7ก็ดีอยู่ 27
เลขสร้าง
จ้า
ขึ้น
ว่า
ตัวเดียวกันอยู่ลูก
28ถึงก็สิบ่ดี
บัด
นึงว่าลูกอันนั้นน่ะ
โอ้ 27ดีอยู่ 28
นี้ก็เลข
3
แล้วสิบ่
ธูปปูจุด
เส้นแล้วเด้อนี่ครบเลย
ไอ้ถูกพูดจุด
ค่ะ
กับเลขสร้างเนาะ
เดียวกัน นี่
เลขสร้างกับเลขปูจุดตัวเดียวกัน
ผูกแขนนะ
ตัวเดียวกันบ่พ่อ
นั่ง
อืม
บู
ตัวนี้
ของเอาเข้ามา
ข่อยเฮ็ดเลขเด้พ่อ พ่อบอกลูกไปเมื่อ
อันนี้
น้องเทนมานั่ง
เช้านี่
อันนี้ซอยอีหยังค่ะปู
ทั้งนั้น
ซอยกันทุกแนว
บูข่อยต้องบอกว่า
จ้ะโอ้สาธุ
กันเขาใส่เขาร่องใส่บ่ติด
เขียนไปเอาก่อนข่อยสิซื้อมื้อแรกนี่นะ
แต่ผู้บ่าวเขาอั่น
ผูกแขนนะคะ
ยังมึงเบิ่งลายมือบ่
ผูกแขน
เดี๋ยวปู่สิผูกให้
ผูกแขน
แขนมา
ปูเบิ่งให้หนูและบ่นี่
ปูเบิ่งลายมือ
สามเส้นบ่
ลูกค่อยต่อกัน
ลายมือ
เอาสามเส้นหรือเส้นเดียว
เอาจักเส้นก็ได้ครับ
ปูว่าดีอยู่เด้อ
เส้นเดียวเนาะ
ค่ะ
จ้า
ปูว่าจักเซ็นลูกอัน
มือ
อี
ดีปูก็
28พุ่นมันจังสิว่าดีซั่นว่า
ผูกให้ลูกเนาะ
28ถึงค่อยมาตกหน้าขนาดนั้นสิ
98
ปูเบิ่งลายมือเป็นอยู่บ่
ปูบังลายมือเป็นเด้
อันลายมือบ่
เป็นปู
ค่ะ
ลายมือเงินมีแต่ออกมันออกไปใส่ ไปซื้อรถบ่
อือซื้อรถ
มันก็มาอยู่มาเรื่อยๆเงินแต่ว่ามาค่าอยู่
จ้ะ
ค่ะ
แล้วได้แล้วรับแล้วก็ออกรับแล้วก็ออกเท่านั้น
คือหนูล่ะเตเพิ่นเบิ่งให้อยู่
ค่ะ
วาสนา
เฮ็ดจั่งใดสิอยู่บาดนี้ปู่
หาอยู่บ่เศร้าหันมีอยู่เงินหลายอยู่หันบ่ยังไปยัง
จักกันนี้ค่อยต่อกัน
เงินมาหลายหลายปู่แต่บ่อยู่จักเทื่อเฮ็ดจั่งใดจั่งสิให้มันอยู่บัดนี้
มาหลายแต่ออกหลาย มึงเกิดปีหยังล่ะ
แม่ปิดประตูก่อนนะ
หาบ่มีโชคมีลาภบ่
มึงเกิดปีหยัง
แม่ปิดประตู
ปู่
ฮะ
ก่อนดู
บ่มีโชคดอกค่ะ
บ่มึงเกิดปีหยัง
เกิดปีมะเมีย
เลขคำนวณหรือเลขฝันครับเลขนิมิต
เลขนิมิตมันมีอยู่94
เลขนิมิตบ่ครับ
เออนิมิตได้94
ครับ
ค่ะ
49
ค่ะ
มี49เนาะ49
ผู้ฝันดีบ่เนาะครับ แล้ว
49
ปูฝันว่าจังใดครับ49นี่
เอาฝันว่าผู้เฒ่ากอดกับผู้สาว
อื
โอ้
แม่ยิ่งกอดผู้สาวโอ้ผู้บ่แม่นแม่ยิ่งกอดผู้สาว
ม จ้ะ
คือผู้เฒ่ากอดผู้สาวน่ะนะกอด
ครับ
ค่ะ
เด็กน้อยอ่ะนะ
ครับ
ค่ะ
รุ่นซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าผู้เฒ่ากอดมัน แปลว่าไง
โอ้ครับ
สิบ่94คือปู่ว่า
49 เนาะ
เกิด 49 แล้ว
จ้ะ
ทั้ง 94บ่
ปูว่า
49 จ้ะหั่นล่ะ
ครับ
94เนาะ
4994แล้วครับกลับตัวน้ำปู
อันเดียวเนาะ
ค่ะ
94บ่
จ้ะ
นี่เท่านี้ล่ะ นี่มีงวดนี้ดิ
ค่ะ
นอกนั้น
ตัวเดียว
โอ
บ่ฝัน
หางเดียวเล้ยบ่ค่ะ
หางเดียว
ตัวเดียวเลยหางเดียวเนี่ยเนาะปูเนาะ
เอาหางเดียวเลยบ่ปู
เท่านั้นมีเท่านี้
อันนี้ของปูเนาะค่ะ
บ่ได้บอกหลายตัวเดียวบอกความฝันเจ้าของ
จ้ะ
โอ้เอาเฉพาะความฝัน
ค่ะ
ผู้เฒ่ากอดเด็กน้อยเด็กน้อย
แขนเลยเนาะ
ครับ
ผู้สาวซ้ำนี่รุ่น
เด็กน้อยผู้หญิงเนาะครับเนาะ
ค่ะ
นี่แหละ
งวดที่แล้วอันได้ตัวใดปูงวดที่แล้วปูฝันได้ตัวใดครับ
อืม
มันออกวันนี้ตัวนี้ออก
ค่ะโอ้ยเนาะ
โอ้งวดที่แล้วปูได้
งวดที่แล้วถูก
โอ้ โอ้มันมาออก68
ค่ะ
มันออก68
ครับ
บาดนี้คันสมมติว่าเนาะ
ครับ
ถ้ามันสิเป็นคือตัวนี้มันบ่ มันสิเป็นจังซี่ล่ะนี่ สิมัน39เลข
มันสิขึ้นแต้มลงแต้มบ่ปู
นั่นแหละ สมมุติเนาะ
ครับ
อัน7นี่เป็น6แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ตัวนี้9นี่สมมติว่า4นี่เป็น3เด้
โอ
9นี่มันสิ้เป็น8เด้
ค่ะ
โอ้เลขปู
มันสิเป็นทำนองนี้ดิ
สิขึ้นแต้มลงแต้ม
คือตามลงตัวนี้
อืม
แต่งวดนี้ได้ตัวนี้
ค่ะ
โอ้
งวดที่แล้วได้ตัวนี้
จ้ะ
มันออกกันบ่
ครับ
แต้มลงแต้มเนาะปูเนาะ
ขึ้นแต้มลงแต้ม
ค่ะ เขาติดต่อมาจักงวดหรอกปูเนี่ยเลขปู
มันก็มาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆเนาะปูเนาะได้เรื่อยๆเนาะค่ะ
มาเรื่อยๆผมว่า
อืม
ช่วงมันออก64นี่ล่ะ46โอ้ยคนใดเบิดบ้าน
บ่ ลูกก็บ่รู้นะปูก็บ่ได้มา
ฝั นเกี่ยว 3ล้อไปเบิ่งกับเลข46 64ไว้เสื้อรถแล้วสูเสื้อกับ17 โอ้คนถือหลายตรงนั้น
ค่ะ อ๋อ
เอาเมื่อจนสิบ่มีใจ เดี๋ยวมันเข้าดิ
จ้ะ
เสียนบ่เข้าก็ว่ามันฟ้ากับดิน
แม่นอยู่
โอ้ยอยากเว้าหลาย
<laughs> มันก็มีหลุดมีเข้าแล้วเนาะปูเนาะ
อันนี้ก็แท็กซี่แล้วล่ะแท็กซี่
อันนี้งวดก่อน
เอาแปลเท่านี้เลขมันออกบ่หลายเด้ออกเท่านี้ล่ะมันบ่
ครับ
ค่ะ
ออกหลายเด้
แม่นอยู่ปู
ค่ะ
คนซื้อเป็นหางวาวซื้อโลดซื้อกับถิ่มเงินซื้อ
ค่ะ
ครับ
เปียงเงิน
ค่ะ
มันหลายโตมันบ่
ครับ
บนกับล่าง แต่ว่า
โอ้บ่บนกันล่าง
ปูทำนายแล้ว เลขคู่นี่ล่าง
โอ
โอ
ประกันให้ว่า
้
้
ล่าง
ล่างบ่ค่ะปู
ปูประกัน
ล่างลูกเดียว
ล่างเล่นบ่ครับ
ประกันล่างเลย
ประกันล่าง
บ่ได้ประกันบนเด้
ครับ
เลขตัวนี้ มันสิเอาบ่สิซับให้เด้อ
ครับ
นี่กลับละ
โอ้มันนี่ขึ้นแต้มลงแต้มแบบ
โอ้มันจะขึ้นโอ
ขึ้นแบบนี้
โอ้ครับครับ
จ้ะ
ปูรับประกันล่าง
ล่างอย่างเดียว
รับประกันล่าง
เบิ่งแล้วเสียห้องกากเลย
โอ้กลางเหรอ
เอา
เออเออ
ว่าหลาย
ค่ะ
นี่เท่านี้ล่ะ
ผู้มั่นใจร้ายปานใดครับนี่อัน49นี่ มั่นใจคักบ่ครับ
มั่นใจตัวนี้แหละโอ้โห
โอ้มัน
มันใจ
มั่นใจตัวใต้
โอ้มั่นใจ
มันใจเก่า
เพราะว่าผู้
94
ซี
เฒ่ากอดแม่ผู้สาวเด้ผู้เก่ากอดเล็กน้อยเด้
โอ้ครับครับ
จ้ะ
กอดก็เป็นเก้าเนาะผู้เฒ่าก็
จ้ะ
ครับ
เก้าล่ะ
จ้ะ
มันสิมันจังไรเก้าเก้าสี่
สิเป็นเลขหาบบ่ปู
นะ
สิเป็นเลขหาบบ่เลข
เออเก้าเก้าสี่เก้า
หาบเนาะ จ้ะเป็นจังซั่นเนาะ
จักแล้วล่ะมันก็บ่แน่นอนแหละเนาะ
เออ
นะ
แต่ผู้บ่ประกันสามตัวประกันสองตัว
ค่ะเอาแต่สองตัวก็พอเนาะปูเนาะ
โอ้ครับเอาแต่สองตัวครับ
สองตัวก็มันได้อะนะ
เนาะอย่าไปเอาสาม
ครับ
อย่าสิไปโลภแล้วซั่น
แค่นี้
คนมีความโลภเกิดมา
จ้ะ สองตัวนี่ก็ให้ถูกเนาะปูเนาะ
แค่สิรวยบ่ยากเด้ คนเฮาซื้อน่ะบ่ได้ซื้อหลายดอก เดี๋ยวเฮากับได้กำไรหลาย
ค่ะ
ครับ
อันบักหางวาวอย่าไปอ่อนซ่อนเด้อ
<laughs>
<laughs>
ออกมาได้อยู่แล้วติดหนี้เขา
อืม
แม่นเด้อปู
ซื้อเบิด5,000น่ะ
จ้า
ครับ
ถือ3,000เอาได้อยู่บ่
ค่ะ
ซ่อมตัวครับ
เดือก10,000ถือ5,000บ่
ค่ะ
ครับ
มันบ่ได้ ก็เราบ่ไปบ่มาซะด้วย
<laughs> ค่ะ
มีเท่านี้ล่ะเลขปูมีหลาย
ค่ะ
อืมครับ
โอ้ยฝันแจ้งคือหยังนี่เด้อฝันเห็นผู้เฒ่า
อืม
กอดกันกับเด็กน้อยผู้หญิงอ้าว เด็กมาแล้วบัดแต่ต่องวดพุ่นเด้
จ้า
ครับ
ฝันต่องวดเลยดิ
โอ้ฟันต่องวด
โอ้ครับ
แต่ผู้ประกันให้ล่างลูกเดียวเลย
ล่างสิครับ
ค่ะ
ล่าง
โอ้
ก็สิว่าแต่เขากอดกันอยู่ตาราง
โอ้ครับ
เฮียนน่ะนะ
จอดอยู่ตารางเฮียนติครับ
ก็สิว่าล่างเออบ่ได้ไปกอดที่เฮียนเด้
อืมผู้มั่นใจล่างเนาะครับเนาะ 994นี่
ล่าง นี่มันใจตัวนี้แหละ
ครับ94
แล้วตัวนี้เป็นตัวกลับเนาะ
ครับ
ค่ะ
คันมันลดมันก็ลดตัวนี้นี่
39 กับ
นั่น 3 8 4 นี่เออ
84 นี่บ่ค่ะปู เอาลูกก็เขียน48บัดเนี่ย
แล้วหมู่ฮะ
เออก็บ่เป็นหยัง
8 4กลับ
บ่เป็น
แล้ว
เอาตัว
หยังค่ะกลับ
อืม
กลับตัว แล้วผู้มั่นใจตัวนี้นี่
จ้าเอาปูมันใจเก่าซีเนาะค่ะ
อืม
เอาสามตัวลองมองบ่
จ้า
<laughs>
ค่ะ
ให้ปูให้
เออ
สามตัวนะ
ก็บ่อันก็เอาคือเก่าล่ะค่ะ บ่คัดปู <laughs> โอ้
อืม โอ
อ้าวยิง้
ปูเอา
โอ
จังๆเลย
เจ็ด
เอา 7มาใส่ข้าง
้
อืมปูเอาเจ็ดใส่
หน้าเนาะ
จ้ะ
จังๆเลยนี่
จังแล้วเนาะ
โอ้จังๆครับปูว่า
<laughs>
<laughs>
ก็สิว่าเอาเกตใส่ที่ผู้เป็นเจ็ดดิผู้เป็นเห็นไปเห็น
จ้ะ
โอ้
มันบ่ล่ะ
จ้ะแม่น
ครับครับปู
แต่พา
ค่ะ
ไปเห็นโอ้ครับ
เป็นเจ็ดดิ
ค่ะ
โอ้แม่นแม่นแม่นอยู่
แม่นอยู่บ่
ค่ะ
ปูแม่นครับผม
มันผู้เฒ่าเป็นเก้านี่บัด
ค่ะ
มันยิ่งเป็นสี่บัด
อืม
ค่ะ
ตู้แอร์ว่าติตู้แอร์สามล้อนั่นบ่
บ่แล้วแอร์มันตายจะโดนแล้วแอร์สาม
นี่ตัวร่องมันได้เด้อ ต้องเขียนตัวร่องมาให้เด้อ
ค่ะ
จักเบิ้ลล่ะแถวนั้น
ซิ่งอันนั้นแอร์ซิ่งบ่มากเก่าอัน
โอ้
บ้านดงบ้านเราอ่ะติ
793 794
บ้านเราเปลี่ยนออกหน้าสีนวลบ้านไอ้เอิ้นดงแสนต่อนะ
บ้านยายหน้า บ้านเราหน้า
มันออกวันหยัง
เอากับพ่อ
แยกลงไปนี่กัน
ออกวันจันทร์
วันจันทร์
ออกวันจันทร์ค่ะปู่
ยายหน้า
วันพระพร้อม
วันจันทร์วันพระ
วันตรงกับวันพระพร้อม
ในวันหน้า
มันออกวันที่7เนาะ
17
7ค่ะปู่
โอ้17
ค่ะ17วันจันทร์ตรงกับ
วันจันทร์กับวัน7เนาะ
ค่ะ
7 9
ก็มี
4เลย
แม่นเด้อเนาะ นี่ละสองคู่นี่ละเนาะปูเนาะ
ตัวจอเนาะจอ
จ้ะ
บอกเพื่อนผมเรียนนั่งว่าจูนจูนนั่งว่า เลี้ยวหาเรือ77มันออก00วัน เลี้ยวหา77ออก00เพราะว่าจูนจูนวัน
ค่ะ
นี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ปูกับบ่ได้มีเวลาว่างนะปู
จ้าอันก็นั่น อันให้ปูขอพรปูก่อนเนาะให้ปูให้พร
อารับพรได้รับพร
ครับครับครับ
เจริญเจริญเด้อลูกหลานได้มากปรึกษาหาเรือปู มีสุขมีไส้เด้อบัดนี้ ยะถาวริวหาปุราปาลิปุเรนติสาคลังเอวะเมวะตุรินังเปตนังปะกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรตุสังกัปปาจันโทปนะโรยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพิติโยสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังนิสาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลัง
สาธุ
ไปแล้วแหละ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่วัดป่าสว่างเนาะค่ะพี่น้องปู่ก็ได้ฝันเนาะค่ะพี่น้องฝันว่าได้ มีผู้เฒ่าเนาะค่ะผู้เฒ่ากอด ผู้สาวเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ก็ได้ตีให้4994เนาะค่ะแต่ปู่นี่เน้นให้94ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นเลขแม่ค้ำเนาะค่ะพี่น้องเป็นเลขแม่ค้ำเนาะค่ะ850 083แล้วก็8350เนาะค่ะแต่ตัวกันเนี่ยปูให้39แล้วก็48เนาะค่ะพี่น้องแล้ว ก็กลับเอาเนาะค่ะพี่น้องเด่นนี่คือปูให้เด่นคือ 49 รอง 793เนาะค่ะพี่น้องที่เน้นๆในปูขึ้น เน้น794กับ94เนาะค่ะพี่น้องก็ลองแคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะของปู่วัดป่าสว่างนี่ก็เข้ามาหลายๆงวดเนาะค่ะพี่น้องก็เป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะพี่น้องแอดก็ได้มาเป็นครั้งแรกเนาะค่ะมาติดตามแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆกันทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ